สวัสดีครับวันนี้เราก็ มาวัดพระโคครับจังหวัดสงขลาสถิงพระนะครับ บ้านเกิดหลวงปู่ทวดนะครับ จะมากราบสักการะ ท่านนะครับในวันเกิดนะครับ นี่ที่จอดรถด้านล่างครับตรงนู้นก็มีที่จอดรถครับเขาจุดประทัดด้านบนเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปทางนี้นะครับ ครับเดี๋ยวตามมานะครับเพื่อนๆไปไหว้หลวงปู่ทวดกันไปดูลูกแก้ว กับไม้เท้ากันครับ
โอ้น้อง
ตอนนี้เราก็ จะเดินขึ้นทางขึ้นวัดนะครับนี่ครับ นะครับเราจอดรถตรงนู้นนะครับแล้วก็เดินมานะครับนี่ทางขึ้นวัดครับทางขึ้นวัดพระโค นี่ครับบันได
อารมณ์ลื่นนะ
นะครับเดี๋ยวเรามา
หนูไทยใช่ไหม
กราบไหว้หลวงปู่ทวดนะครับ นะครับบ้านเกิดหลวงปู่ทวดนะครับสถิงพระ นะครับนี่วัดพระโค วัดนี้ เป็นที่อยู่ของหลวงปู่ทวดครับแล้วก็มี
ส่งช้าๆเลยลูก
บ่อน้ำซักผ้าอะไรที่แกอยู่อะไรนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับ ตามมาเลย กดเลย เดินอยู่เมื่อ เรามาซื้อดอกไม้นะครับซื้อดอกไม้ แล้วก็ เจดีย์ ที่ ไว้สารีริกธาตุแล้วก็ไปดูลูกแก้วในนี้นะครับเดี๋ยวลูกแก้วหลวงปู่ทวด นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้กันด้านในนะครับ อันนี้เป็นสถูปเนี่ยในประวัติ นี่ครับ วัดหลวงปู่ทวดนะครับ นะครับวัดนี้ ปรากฏตั้งแต่ ราวพศห้าร้อยนะครับวัดนี้นะครับนะครับ นะครับนี่ครับดู นะครับ ประวัติยาวนานนะครับวัดนี้นะครับพศพศห้าร้อยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ลูกแก้วกันนะครับด้านใน นะครับเดี๋ยวผมให้ไปดูลูกแก้วก่อนดีกว่านะครับแล้วผมค่อยมาไหว้ นะครับเดี๋ยวเข้าไปชมลูกแก้วก่อนนักท่องเที่ยวมาลงมาเลยก็มาเยอะ นี่ครับก็ด้านหน้านี่ครับนักท่องเที่ยวมา ครับ เดี๋ยวไปชมลูกแก้วด้านในนะครับ นะครับ นี่ครับ รูปเหมือนหลวงปู่ทวด นี่นะครับ ดูนะครับลูกแก้วด้านใน นะครับ ครับส่งเสียงดังไม่ได้นะครับ นะครับลูกแก้ว น่าจะเป็นลูกกลางนี่นะ ครับลูกกลาง พี่ลูกแก้วนั่นลูกอันไหนอ่ะ
ลูกแก้วอยู่ตรงนู้นกับลูกกุฏิเจ้าวาดครับ
อ๋อ
ลงไปด้านข้างหลังนี้
อ๋อครับครับโอเคครับ
พระก็วนคืนเหรอ งั้นพระก็องค์ออกเนี่ย พระเขียนออกเขียนออก จะต้องทำเอง แล้วก็นั่งคุย
ครับ นี่ เป็นแก้วนะครับเป็นรอย พระพุทธบาทนะครับนี่ครับ เป็นรอยรูปเท้า นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูลูกแก้วที่กุฏิเจ้าวาดกันครับ อันนั้นที่นอนหลวงปู่ทวดนะครับที่นอนแกนะ นะ เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวไปดู ลูกแก้วที่กุฏิเจ้าวาดนะครับ
ไปเลย อย่าจับมือน้อง
อืม
อย่าเลยนะ
มืดเด้อ
ไม่ได้หรอก ไม่เลย ข้าพระโตอันยิ่งใหญ่สัมภะโกสะ ไม้อันโตสะวันโต ข้าพเจ้ามีอันดีอันยิ่งใหญ่
สวัสดีครับเพื่อนๆนี้เราก็มากุฏิเจ้าอาวาสนะ มาดูลูกแก้วนะครับลูกแก้วของหลวงปู่ทวด ครับ มีลูกแก้วอันนะ
ครับ
อันเดียว
ตอนจริงมือทำความมือครับเป็นดีเลย ถ้าได้มันจะเป็นมาได้
อ๋อ นี่นะครับลูกลูกแก้วลูกแก้วที่หลวงปู่ทวด ที่งู คายออกมานะครับจะเป็นลูกเล็กนะครับ นี่นะครับนี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นไม้เท้า ของท่านนะนี่ครับไม้เท้า นี่ครับ ครับที่เขาเรียกว่า สมเด็จเจ้าสามีรามนะครับหลวงหรือหลวงพ่อทวดเจ้าวัดพระคุ นี่ครับ ไม้เท้า นะครับ ใครเห็นภาพนี้แล้วครับ ทั้งลูกแก้วนะครับ นี่ครับลูกแก้ว นะครับแล้วก็พระสมัย นะครับรัชกาล ต้นๆนะครับนับพระเก่าๆนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการไหว้หลวงพ่อทวดครับขอบารมีหลวงพ่อทวดคุ้มครองทุกคนครับนี้เป็นวันเกิดผม มาไหว้ที่วัดพระโคครับ นะครับบ้านเกิดหลวงพ่อทวดครับ ขอให้ทุกคนรับพรมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ